สวัสดีครับ ปิง อ่า ผมตั้งใจทำวิดีโอชุดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะ ในการร่วม อ่า อวยพร วันคล้ายวันเกิดของคุณใช่ไหมครับ ผมเองก็เพิ่งทราบว่าคุณเกิด อ่า ตรงกับช่วงวันหยุดสงกรานต์พอดีเลย อืมนะฮะ ผม มีนิสัยเสียอยู่ก็คือ ว่ามักจะลืมชื่อคนใช่ป่ะ <laughs> ผมเคยบอกประจำเลยนะเวลาใครแนะนำตัวผมมาแล้วเนี่ย สักพัก ผมก็จะลืมละ แล้วผมก็ต้องถามซ้ำอีกว่า <laughs> เขาชื่ออะไรแล้ว และอีกเรื่องที่ อ่า มักจะหลงๆลืมๆก็คือว่าจำ อ่า วัน สำคัญหรือเหตุการณ์สำคัญวันเกิด อะไรเงี้ยของเพื่อนของคนสนิทไม่ค่อยจะได้นะ ก็คุณไม่รู้ว่าคุณเคยบอกผมหรือเปล่านะ <laughs> แต่ แต่ถ้าถึงคุณบอกแล้วผมก็จำไม่ได้อยู่ดีนะครับ วันคล้ายวันเกิดคุณเนี่ยผมว่าก็ดีนะ ตรงกับวันหยุด ยาวๆอย่างนี้นะ คุณก็จะได้พักผ่อนกับครอบครัวนะฮะ นะครับ ผมเองก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ทีมงาน twenty one millionaire dot com ใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ร่วมงานกับคุณนะ และก็เชื่อว่านะเพื่อนๆ อ่า อีกหลายคนก็คงจะคิด อ่า เหมือนผมใช่ไหมครับ น่าจะคิดคล้ายๆกันนะว่า เอ่อ รู้สึกดีนะที่ได้มาร่วมงานกันนะครับ อ่า และก็ยังเชื่อว่า อ่า ก็น่าจะมีเพื่อนๆอีกหลายคนนะ แสดงความยินดีในวันคล้ายวันเกิดของคุณนะ นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น วันเกิดครบรอบ อ่า อายุกี่ปีนะ ผมก็ไม่แน่ใจตัวเลขนะครับ นะ แต่ก็ อ่า รีบๆ รีบๆ อ่า ทำ สถิติตัวเลขหน่อยนะครับ จะได้ทันๆกัน นะ <laughs> นะครับ ก็ขออวยพรนะครับ ให้ อ่า สมหวังในสิ่งที่คุณ อ่า ปรารถนานะ สมหวังใน อ่า สิ่งที่คุณ อ่า มีเป้าหมายนะ ให้คุณได้ดังเป้าหมายที่คุณตั้งไว้นะครับ ก็ทั้งเรื่องของ อ่า การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะ โอ้ พูดเหมือน หมอดูเลยนะ นะ ไม่ได้มาฟันธงนะ นะฮะ แต่ว่า อ่า มา confirm <laughs> มายืนยันว่า อ่า ผมจะจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ อ่า ร่วมงาน แล้วก็เป็นเพื่อน ร่วมธุรกิจ เป็นเพื่อน อ่า กับคุณ ต่อไปนะ นะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้ อ่า มีเพื่อนดีๆ อ่า เหมือนอย่างคุณนะ นะ แม้ว่าบางครั้งผมเองก็จะ อืม ชอบ อ่า มีเรื่อง <laughs> ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะ ก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมของการ อ่า ทำงานนะ ของการทำงานนะ อ่ะสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับท้ายนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณต่อสู้กับอุปสรรคนะ แล้วก็ปัญหาที่คุณจะต้องเจอนะครับทั้งในปัจจุบันแล้วก็ที่จะต้องเจอในอนาคตนะ อ่าผมก็พอทราบว่าเออทุกคนหรือว่าคุณเองก็มีปัญหาอยู่อ่า หลายๆเรื่องอยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้ อ่าโชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับแล้วก็ อ่าวันหยุดสงกรานต์นี้ด้วยนะครับนะ ท้ายเลยนะครับท้ายเลยเดี๋ยวผมก็มีเพลงมาฝากนะมีเพลง ร่วมอวยพร Happy Birthday แบบสนุกสนุกจังหวะสนุกสนุกมาฝากนะทีแรกคิดว่าจะร้องเองนะแต่ อย่าเลยนะอย่าให้เสียบรรยากาศวันเกิดเลยนะนะเอาเป็นว่าผมหามาฝากนะพร้อมกับสไลด์สวยๆนะภาพบรรยากาศของคุณกับทีมงานของเรานะ ก็โอเคนะไปฟังกันเลยนะครับ
Yo, we got a birthday in the house. If it's your birthday, let me hear you say. We want to know, where are you? Everybody sing. I can't hear you. Uh-huh. That's right. Where are you? Where are you? Everybody, everybody. Come on. I want to hear you sing. Everybody, say.
Come on. A little louder now. A little louder now. Happy birthday! Where are you? Where are you? Where are you? Stop!